สวัสดีครับมาพบกับรายการ ATV ตอนพิเศษของเรานะครับวันนี้ครูป๊อปจะพาทุกคนมาทำสื่อการสอนสำหรับเด็กออทิสติกที่ชื่อว่าบัตรภาพเพื่อการสื่อสารนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับ เราจะใช้บัตรภาพนี้ในการสื่อสารฝึกเด็กสื่อสารโดยใช้รูปภาพซึ่งจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำกันง่ายๆนะครับลองทำดู อุปกรณ์ของเราก่อนนะครับวันนี้อุปกรณ์มีเวลโก้หรือคนไทยเราเรียกว่าตีนตุ๊กแกนะครับเราจะใช้เวลโก้ตัวผู้เนาะตัวผู้คือตัวที่มีหนามนะครับแล้วก็ บัตรภาพสติกเกอร์ใส ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับแล้วก็แม็ก คัตเตอร์แล้วก็กรรไกรอุปกรณ์มีแค่นี้นะครับซึ่งเวลโก้ของเรานะครับเราจะใช้ขนาดประมาณ1นิ้วนะครับใช้กรรไกรตัดประมาณ1นิ้วตัดทิ้งไว้นะครับเพื่อใช้เป็นตัวติดนะครับกับพื้นพัสดุต่างๆเนาะเสร็จแล้วเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ประมาณนี้พร้อมกันโดยที่ฟิวเจอร์บอร์ดกับสติกเกอร์จะต้องมีขนาดไซส์เท่ากันนะครับซึ่งจะเป็นขนาดไหนก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของทุกคนเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันครับ วันนี้เป้าหมายของเราคือบัตรภาพขนาดนี้นะครับซึ่งข้างหลังติดตีนตุ๊กแกเรียบร้อยเริ่มต้นเราจะทำเตรียมตีนตุ๊กแกแบบนี้ก่อนนะครับโดยใช้ ตีนตุ๊กแกกับฟิวเจอร์บอร์ดนะครับมาประกบกันแล้วก็ใช้แม็กเป็นตัวเย็บนะครับเย็บคู่กัน ประมาณ2ตัวนะครับจากนั้นใช้ปลายคัตเตอร์เป็นตัวกดปลายแม็กนะครับเพื่อเก็บความเรียบร้อยเนาะเพราะนั้นปลายแม็กเวลาเรา แม็กเสร็จแล้วมันจะเปิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ตัวคัตเตอร์กดมันก็จะทำให้การยึดติดแน่นขึ้น แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้อุปกรณ์ประมาณนี้ในช่วงเริ่มต้น อีกส่วนหนึ่งเราจะเตรียมรูปภาพนะครับก็จะมีอุปกรณ์คือบัตรภาพและก็สติกเกอร์ใสขนาดเดียวกันนะครับเราจะเตรียมบัตรภาพดังนี้ก็คือเอาบัตรภาพใส่เข้าไปในสติกเกอร์นะครับโดยที่เว้นช่องว่างรอบด้านเท่าๆกันนะครับกะด้วยสายตาง่ายๆ นะครับ แล้วก็ เห็นว่าเว้นที่ว่างรอบข้างให้เท่ากันนะครับจากนั้นเราจะทำทั้งสองส่วนนี้มาประกบกันนะครับ ลอกสติกเกอร์ออก แล้วเราก็จะใช้แนวตั้งอย่างนี้นะครับแล้วก็ประกบ2อันเท่ากันเนื่องจาก2อันนี้ไซส์เดียวกันเพราะนั้นใช้ความประณีตในการประกบเพื่อให้มีขนาดเท่ากันแล้วก็รีดให้สติกเกอร์ติดกับแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดให้สนิทนะครับ เสร็จแล้วจะเห็นว่า ง่ายๆอย่างนี้นิดเดียวนะครับถ้ามันมีความเหลื่อมล้ำระหว่างสติกเกอร์ใสกับ ฟิวเจอร์บอร์ดเราสามารถใช้คัตเตอร์ในการตกแต่ง ได้ง่ายๆนะครับ ง่ายๆ เพราะนั้นขึ้นอยู่กับความคมของ คัตเตอร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เสร็จ1อย่างแต่ว่าการใช้งานบัตรภาพจะต้องป้องกันความปลอดภัยของเด็กเราจะลบเหลี่ยมของ บัตรภาพนะครับโดยการใช้กรรไกรตัดมุมของแต่ละส่วนให้โค้งมนให้หมดนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้บัตรภาพที่สวยงามแบบนี้แล้วก็ใช้งานได้นะครับไปติดแปะกับวัสดุต่างๆได้ลองไปทำกันดูนะครับ ผลงานของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือขนาดที่เราใช้ในการ สามารถหยิบจับได้ง่ายนะครับเหมาะกับขนาดมือเด็กนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบ้านไหนอยากทำไซส์ใหญ่ก็สามารถทำไซส์ใหญ่ได้ทำไซส์เล็กก็ทำไซส์เล็กก็ได้แล้วแต่ความถนัดของผู้ปกครองของคุณครูแล้วก็ของเด็กๆนะครับลองไปทำกันดูที่บ้านแล้วก็ใช้รูปภาพเพื่อการสื่อสารสำหรับเด็กออทิสติกสำหรับวันนี้ครูป๊อปลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนต่อไปสวัสดีครับ